แวะมาหาพวกเด็กๆค่ะมากันทุกวันค่ะ นี่เอาที่นอนมาให้ด้วย เอาผ้ามาปูให้พวกนางค่ะ สี่นางนะคะ อุ่นกันค่ะ เล่นกันค่ะ อันนี้ ยายแลคคูน ยายแลคคูน อันนี้ใครดูแสบตาแสงแฟด อีนางนี่หลับแล้ว มีเจ้าเสือ เจ้าแลคคูน แล้วก็เจ้ากระต่าย แล้วก็คุณนายสโน เอ๊ตั้งชื่อสโนก็ได้ <laughs> สี่นางยังน่ารักเหมือนเดิมมาเลี้ยงทุกวันเลย ฝนเพิ่งจะหยุดนะคะ นางกินอิ่มกันหมดแล้วค่ะ นี่ ฝั่งนี้เปียก อาหารเม็ดกับข้าวเพิ่งจะอิ่มไปเมื่อกี้นะคะ ฝั่งนี้เปียก นี่อุปกรณ์ ทั้งนมทั้งอาหารเม็ด ข้าวกินกันนี่ค่ะ อิ่มกันหมดแล้วนมเนมนี่ได้เวลานอนแล้ว โอเคนะคะ เพื่อนๆ เอามาฝากเพื่อนๆ แค่นี้นะคะ ถ้าไม่มีใครเอาไปเลี้ยงสงสัยเราต้องมาเลี้ยงทุกวันเหมือนเดิม พวกนางน่ารักมากเลย <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ